เออได้แล้วอ๋อ ไอ้นั่นเข้านู่น
กดอันนู้นออกมาได้มั้ง
เย็น
ดึงรถซะมั้ง
นี่รถนี้ได้
รถได้
รถนี้มา
อืมขายกระชังโมดิฟายไม่ธรรมดา
ทำกันเองเนี่ย
แน่นอน
ไม่มีตังค์ลงทุนกันที่ไหนแล้วเป็นตำหนักใหม่อะ
อืม
แล้วนี่เป็นวัดป่าไงแถบบ้านเราไม่ค่อยมี
อืม
ก็ช่วยกันดูแลอนุรักษ์ไว้นะ
ดีแล้วดีแล้วได้บุญ
มันมันจะได้สอนปฏิบัติด้วยไง
อืม
เขาสายตรงของ นู่นเลยนะ
ของพ่อไหม
เดี๋ยวของ ไม่ใช่ เขาทุกจิมอะพ่อสมชาย
เหรอ
เออ พอเขาไปเป็นรับราชการอยู่ที่จันทร์ไง
อ๋อ
อ่ะพอแล้ว เขาก็เลยไปอยู่กับพ่อสมชายมา
ครับ
พอเขาออกงานก็เลยเขามาทางนี้กันแล้วเนาะก็
ครับ
ยาวเลยนะ แต่เขาคนที่นี่แหละคนพื้นนี่แหละ
อ๋อ
พอเขาเห็นข้อความโทรมาเลยว่าจะมาวันนี้คือตัดคิวไว้ก่อนเลยเนี่ย ซึ้งน้ำใจมากเลยเนี่ย
อืมครับ
ธรรมดาแล้วโอ้ย
วัดเสาหินด้วยตรงเนี้ย
ครับ
ไม่มีใครมาเร็วหรอก
เอาแล้วบ้านอยู่ไหนอะ
ครับ
นัดแล้วนัดอีก
อันนี้อันนี้มีท่อท่อท่อ
บอก ของครับนี่ก็เป็นตำรวจแล้วเนี่ย
ครับผม
อันนี้ อ่าเอาเอา add ไลน์ไปแล้วส่งข้อมูล
ครับ
อ๋อ
ข้อมูลไม่ใช่การจะทำพระธาตุ
อ๋อครับผม
แล้วก็ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะพระสังฆราชพระราชทาน
ครับ
ท่านพระราชทานมาแล้ว
มา
อ๋อครับผมครับ
อืม
ทีนี้ก็ต้องสร้าง
ก็ได้มาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขอขอเนี่ยขอไลน์เขา
พระสังฆราช
ไลน์ไลน์เขาเนี่ยขอไลน์เขา
ครับ
เบอร์บอกเบอร์โทรศัพท์บอกโทรศัพท์
อ่าเดี๋ยวผมบอกเบอร์
แล้ว บอกแล้วก็คราวนี้จะได้ส่งข้อมูลให้เขา
ครับ
ไม่เราต้องการคนมามีแนวมีแนวร่วม
คนที่
ครับ
เขาเรียกอะไรอะศีลเสมอกัน
สีเสมอกัน
มาเรา
<laughs> จะได้
ไอเราเราก็อยากเจอความสงบสุขนะ
คือ
ครับ
เขาเข้าใจง่ายไง
อยากให้เราเจอแล้วก็จะให้เจอเหมือนกันเพราะ
ครับ
เขาเข้าใจง่าย
ว่าเขาเขาไม่เขาเขาสนใจเรื่องบุญช่างสรรบอกมานะถ้าหากว่า
อ่าคือคนมาสายเนี้ย
เป็นวัดเป็นวาที่เขาดีๆมาโอ้โห ถ้าถ้าหากว่ารับโทรศัพท์เมื่อคืนแล้วจะซึ้งใจเลยแหละ โอ้บอกมาเลยอ่ะ
อันนี้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ของปู่
อ่า
วัดเสาหินเขาก็ไปรอ
อ๋อ
นั่นแหละจำได้
พระอยู่
ตอนนี้เขามาเจอกันเขานั่งกันนั่งงงกันอยู่นะ
เขาร้อยเปอร์เซ็นต์คนเนี้ย
ครับ
เขานั่งงงกันอยู่เนี่ยบอกไอ้คุ้นคุ้นหน้ากันเหรอ
เป็นเป็นเบอร์เนาะ
นี่เครื่องก็ทำงานปกติแล้วนะครับจ่ายไฟอยู่
นี่ แล้วต้อง ต้องต้อง ต้องโดนดูดกันหลายๆหนนะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วัตต์นะ
ต้องโดนดูดหลายๆหนหน่อย
จากที่หลวงพ่อบอกว่ามันกินไฟฟ้ามา
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
อ่า
ทางไปไม่ต้องว่าถ้าไม่มีใครโดนผมไม่เชื่อ
นี่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ ใช้งานได้ปกติตอนนี้ก็เปิดน่าจะเปิดแอร์อยู่ในศาลา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วัตต์
เดี๋ยว
ตัวนี้จะรับได้ก็คือ
จากของใน TikTok ไม่รู้มันมา
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์เราก็สามารถใส่แผงเพิ่มเข้าไปได้ครับ ในกรณีที่ใช้ไฟกลางวันเยอะ
หมื่นพันใช่ไหม
ครับหมื่นพัน
เอา
แต่เราไม่ต้องอัดเต็มขนาดนั้นนะเอา
เอายอดแค่หมื่นพอหนึ่งหมื่น
อ่าเอาสักแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์พอครับ อ่าเรื่องการใช้เครื่องให้ทนทานก็คือใส่แผงก็มันจะเป็นแบบต้องใส่เต็ม steam การโหลดก็ไม่ต้องเต็ม steam ให้ใช้แบบโหลดต่อเนื่องแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องก็คือโหลดแบบ หกพัน วัตต์นิ่งๆ ตรงเนี้ยทำได้ เพราะว่ามันรับได้ หนึ่งถึงพัน วัตต์
หกพันหกหกพันห้าพอ
โอ้เราก็คงไม่ใช่บ้าขนาดนั้นเนาะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนส่วนเรื่องแผงเราก็ใส่ไม่ต้องแบบใส่เต็ม steam ขนาดนั้น แล้วอาจจะ
อ๋ อ
เพิ่มอีกสักหกแผงก็ได้เพราะว่ามันมี string หนึ่งที่โวลต์มันได้อยู่แล้ว
อ๋
ถ้า
มันจะ boost ตรงนั้นขึ้นมาแล้วตรงนั้นมาเสริมครับ
อ
แค่เพียงว่าให้แรงดันเริ่มที่ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ได้
งั้นก็ลองสักสิบห้าก่อน
อ่า
ถ้าหน้าร้อนนี่
ได้ครับ
ใช้
ติงสองก็เป็นหก
ใช้แอร์สองตัวได้ไหม
โอ้สบายครับ
หน้าร้อน ได้
ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ แผงพอจ่ายอยู่ครับแอร์สองตัว
เออ
ได้
แต่นี้ท่านใช้ไฟกลางวันเยอะ
พอไหม
เน้นเพิ่มแผงอัดไป
อืม
เพราะว่าแผงมันราคาถูกไงตอนนี้
ใช่
อัดเข้าไปแล้วก็เปิดแอร์กระหน่ำเลย สบายอยู่แล้วค่าไฟลดงวบ
แต่ไฟใช้ได้เฉพาะกลางวันใช่ไหม
กลางวันครับ ตอนนี้จะใช้กลางคืนได้ก็อยู่ที่
แต่แต่กลางคืนไม่ได้นะ
ห้าสิบห้า
อ๋อแต่ถ้ากลางคืนอยู่ที่ตัวนี้นะอ๋อโอเคโอเคอ่าอ่าอ่ากลางคืนนี้จะ
ก็จะอยู่อยู่ที่ตัวนี้ ใช่ครับผมอยู่ที่ตัวนี้ อ่าเนี่ยปกติ
จะบรรจุได้เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
อ่า ถ้าเป็นแอร์แบบขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู
อ่าแอร์หนึ่งตัน
ระบบอินเวอร์เตอร์สองตัวกลางคืนอยู่ได้
สองสองตัวกลางคืนใช่ไหม
อ๋อ
ครับสองตัวกลาง
อ๋อ
ต้องอินเวอร์เตอร์นะ
คืนเอาอยู่ ระบบอินเวอร์เตอร์นะ ไม่ไม่ไม่ใช่ fixed speed นะ
แบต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 สอง
อ๋ออินเวอร์เตอร์
ไม่ใช่ไม่ได้ แบตเนี้ยสามารถใช้แอร์หนึ่งหนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แบบอินเวอร์เตอร์ได้สองตัว
ได้สองตัว
อ๋อ
กลางคืนอ่า
ในเวลากลางคืน
ครับครับครับ
คือมันให้กำลังไฟอยู่ที่ สิบสี่ กิโลวัตต์ไงซึ่งแอร์อินเวอร์เตอร์จะกำลังไฟกินกลางคืน ถ้าเปิด ยี่สิบห้า องศากินประมาณ หก หก หน่วยต่อต่อตัว
ต่อตัวก็
ครับ
อืม
มันมันได้สิบสองหน่วย
อ่า สิบสอง หน่วยเหลือติดแบตสามหน่วยไง
เออ
สองร้อยแปดสิบแอมป์เนาะ
ครับ อันนี้สี่สิบแปด
ประมาณ
โวลต์
ประมาณ
ฮะ สองร้อยแปดสิบเอ็ดสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง
จะตั้งค่าอย่างเงี้ยไม่ได้นะอย่านะครับ
เนี่ยใช้
อย่า อันนี้อย่าทำ
สบายเลยอ่ะ
เพราะว่าจริงๆถ้าจ่ายกระแสสูงปุ๊บ
ใช้ได้ทั้งวันเลยอ่ะไฟนะ ใช้เนี่ย
มันปึ้งเปลี่ยนกระทันหันนะ
เปลืองเลยอ่ะ
ซี พี
อ๋อ
ตัวเนี้ยสามารถใช้
ยูสมองสมอง error
ได้
อ๋อ
อืม
ทั้งวันเลย
แล้วก็เรื่องแบตอีกอย่างหนึ่ง
ใช้โดย
ในระบบที่กำลังปล่อยโหลดอยู่
ไม่ต้องเสียค่าไฟ
มันต่อแบตอยู่เงี้ยเพราะบางช่างบางคนไม่รู้
สบายเลย
ที่นี่ก็มา
รอเบรกเกอร์นี่ลงเลยปั๊บอยากเปลี่ยนเครื่องไง
ทั้งแอร์ทั้งอะไรเลยนะ
ฟังคำอะไรนี่แหละสบายแล้ว
เรียบร้อยครับ
เออ
บึ้ม
ยิ่งหน้าร้อนก็เปิดได้ทั้งวันเลย
เพราะว่าบี โอซีมันลอยอยู่
ยิงยิงเต้นเหมาะมากเลย
ไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวครับหมาย
เหรอ
นี่ขนาดใช้ใช้ก็
ถึงว่า ซีพี ยู อ่ะมันขาดไฟจากแบตที่กำลังปล่อยโหลดอยู่
แต่เมื่อเช้าใช้แค่นี้เองนะยังไม่
อ๋อ
ซี พียู มันไปเลย
ได้ชาร์จ
เดี๋ยว
อ๋อ
ไอ้แผงนะ
เมื่อวานนี้มัน
เดี๋ยว
ไม่ได้เลยนะครับห้าม
ไอ้ไอ้นี่ไม่ไอ้ตัว
ชาร์จ
เนี่ย
เขาบอกปกตินะ
เดี๋ยวปิด
ปกติเหรอ
ถ้าไฟ
ปิดทึบ
ไฟเอาไฟฟ้าลงอ่ะ
จะได้เผื่อกระจกอยู่ตรงนี้แล้วได้ยิน
ไอ้ตรงนี้มันต้องรัวปกติเพราะไฟฟ้า
ใช่ครับปกติเพราะว่ามันอ่านค่าจาก
เนี่ยอยู่ได้ที่
เพราะแอร์เปิดอีกตัวนึง
แบตได้ไง มันมีแบตเข้ามาช่วย ตึ๊ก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 อ่า
เออใช่
ปกติของมัน
จริงๆแล้ว เอ ที เอส มีหน้าที่แค่สำรองในกรณีเครื่องพังเท่านั้น
อืม
คือตอนนี้ก็จ่ายโซล่าแล้วเห็นไหมจ่ายโซล่าแล้ว ไม่ดึงไฟฟ้าเลย
เนี่ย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 
ถ้าดึงไฟฟ้ามันจะมีเส้นวิ่งปุ๊ด
เห็นไหม มันจะมีลูกศรขึ้นตรงนี้ด้วยอ่าเนี่ยตรงนี้
ครับ
อ่ามาแล้ว
นะลูกศร
อ่า นี่คือโซล่าโซล่าจ่าย
คือตัวเนี้ยทีแรกคราวแรกที่มันระบบที่มันที่ไฟมันเกินเนี่ยนะไอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะประเทศเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ให้ดูตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้มาไม่ถึง
เออใช้ไม่ถึงร้อย
มาไม่ถึงตรงนี้ไม่ถึงร้อย
อ่า
อืม
อยู่ในเกณฑ์ห้าสิบหกสิบ
แล้วเสร็จแล้วเป็นไง ผลมันก็ดึงไฟฟ้ามาใช้ด้วย
เจ็ดสิบ
อืม
เออ
ดึงไฟฟ้ามาใช้ด้วยคือใช้สองอันเลย
ครับ ครับ
อืม
เออ
อันนี้ก็คือทำงานสมบูรณ์ละ
อ่าคราวนี้ตัวนี้ไฟฟ้ามันจะนิ่งไม่ได้ใช้เลย เนี่ยตัวนี้ตัวนี้จะไม่นิ่งเลยเนี่ยไม่ได้ใช้เลยมันก็จะฟ้อง เนี่ยฟ้องตรงนี้นะเนี่ยตัวลูกศรเนี่ย
ฮะใช่ใช่ใช่
ไฟฟ้ามามาจ่อเฉยๆมันแต่ไม่ได้ใช้
ฮะใช่ ใช่ฮะใช่ตัวนี้แหละนะ
ใช้ตัวนั้นแทน
ตัวนี้แทนสบายเลยตัวเนี้ย
อ่า
ไม่ต้องใช้เลยเห็นไหมตัวสอนเนี่ยใช้เนี่ย
ใช้โซล่าอย่าง
ใช้
อันนี้
เดียว
ใช้โซลาร์เซลล์อะ
โซล่าโซล่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้ใช้โซล่าร์ใช้ไม่ใช้ไฟฟ้า
ไม่ไม่ดึงไฟฟ้าเลย
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมาคึกคึกคึกเสร็จนะพอมาเนี่
เลยไง
ครับ
ยเต็มแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เต็มแล้ว
ครับ
เต็มแล้วร้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เต็มแล้วนะ
เมื่อเช้าที่มามาทานข้าวกันทานทำอะไรกันทั้งหมดคือไฟฟ้าไม่ได้ใช้
เอ้ย
ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียว
ใช้แบต
แต่นั่นคือสองหมื่น สองหมื่นสี่
ครับ
อินเวอร์เตอร์สองหมื่นสี่ใช้เนี่ยใช้พักหนึ่งเลยแหละที่ทานทานข้าวกันอะไรกันแต่ไฟทั้งหมดเนี่ยทั้งวัดเนี่ยทั้งคืนนะด้วยนะทั้งวัดใช้ทั้งคืนแล้วตอนกินข้าวบอกทดลองเนี่ย
ตัวหนึ่ง
ก็คือใช้ได้
อากาศมันเย็น
ครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยมีสิทธิ์งอ
โอ้มันชาร์จแป๊บเดียวเองอะเนาะผมนึกว่าชาร์จนานนะเนี่ยผมนึก
ไม่นานแป๊บเดียวแล้วก็มันก็คือทำหน้าที่ของมันเนี่ยที่ดังฟืดนั่นแหละนะชาร์จนะ
เออ เหรอ ผมนึกว่าชาร์จแบบ เดี๋ยวนี้มันไอ้นี่ก็พัฒนาไกลนะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเป็นแบบ
นี่นี่เร็วกว่าเนี่ย
ใช้ใช้แบตนะนี่เร็ว
ไม่ไม่เกิน
เร็วกว่า
กว่าเนาะ
ไม่
เร็ว
โอ้
เกิน
กว่า
นี่เร็วกว่าเนาะ
ก็เดี๋ยวนี้
โอ้
ขนาดโทรศัพท์สิบห้าที่ยังเต็มแล้วฝาชาร์จอ่ะ
เออ เออฝาชาร์จเนี่ยผมใช้ฝาชาร์จเนี่ยฟืดฟืดฟืด
โอ้มันมัน อ่ามัน พัฒนาไปไกล
จ้า เนี่ยที่เขา